มูลนิธิป่อเต็กตึงช่วยกันปฐมพยาบาลและนำตัวดาบตำรวจสมปองเพ็งมาลาผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.พญาไทส่งโรงพยาบาลนะคะหลังถูกนายเมธวินทองภูขี่รถพุ่งชนแหกด่านเพื่อจะหลบหนีการตรวจค้นโดยตำรวจสามารถติดตามจับกุมได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้า 60 เม็ดที่ซุกซ่อนอยู่ในรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวตำรวจจราจรสน.พญาไทเล่านะคะว่าเวลาประมาณ 11 นาฬิกาได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบริเวณหน้าสน.ก็พบผู้ขี่รถจักรยานยนต์และผู้ซ้อนท้ายคันหนึ่งที่ขี่รถลงมาจากสะพานข้ามแยกและไม่สวมหมวกนิรภัยจึงเรียกให้จอดแต่คนขับก็กลับเร่งเครื่องจะหลบหนีดาบตำรวจสมปองจึงได้เข้าสกัดจับแต่ก็ถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนจนล้มศีรษะฟาดพื้นและแขนหักส่วนรถจักรยานยนต์ก็ล้มลงค่ะจากนั้นนายเมธวินและนางสาวเตือนใจโตบุญรอดที่ซ้อนท้ายมาได้วิ่งหลบหนีไปที่บริเวณซอยข้างสน.ตำรวจจึงไล่จับกุมได้ในที่สุดนะคะนายเมธวินให้การรับสารภาพว่ารับยาบ้าทั้งหมดมาจากเครือข่ายย่านบางเขนเพื่อจะนำไปจำหน่ายย่านเพชรบุรีซอย 5 ระหว่างทางพบด่านตรวจจึงตกใจและพยายามจะหลบหนีโดยอาศัยช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ในการขนส่งยาบ้าเนื่องจากคิดว่าตำรวจน่าจะติดภารกิจในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและไม่คิดว่าจะมีด่านตรวจค่ะ
แต่ว่าไปไม่พ้น ก็ผมไปรับมาจากบางเขนครับ ครับแล้วก็มาส่งแถวพญาไทครับ นี่เพิ่งทำครั้งแรกครับ
แล้วทำไมถึงมาส่งอะไรตอนนี้เป็นช่วงที่ตำรวจเขา หยุดสงกรานต์หรือว่าตั้งด่านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีส่วนนะพี่ ก็คาดว่าแบบเช้าๆตำรวจไม่น่าจะมี
จากการสอบสวนค่ะทราบว่านายเมธวินเป็นอดีตนักมวยชื่อดังใช้ชื่อในวงการมวยว่าก๋วยเจ๋งสิทธิ์ร่มไทรแต่มาระยะหลังไม่ได้ขึ้นชกแล้วเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่และร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจะนำตัวขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ